คุณชุมพลจุนใสฮะคุณลูกหมี นี่ได้ออกมาโพสต์กราบขอบคุณหัวใจพี่น้องชาวชุมพรสสลูกหมีก็พ้นจากตำแหน่งไป
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้น คุณลูกหมีเนี่ยก็เคลื่อนไหวใน Facebook นะก็แชร์ เพจโน้นเพจนี้มาสสชุมพลจุนใสกราบขอบคุณหัวใจพี่น้องชาวชุมพรนะเราไม่ทิ้งกัน
ค่ะ
นะอันนี้สสอดีตสสชุมพลจุนใสนะนี่เป็นการเลือกตั้งซ่อมที่ผ่านพ้นไปแล้วแล้วก็แชร์เอาคะแนนผลการเลือกตั้งซึ่งมีรายละเอียดเลยนะ
ค่ะ
ว่าเขตไหนเป็นยังไงบ้างนะ
ค่ะ
อันนี้คุณชุมพลจุนใส ถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งก็คือชัยชนะของอดีตสสลูกหมีด้วย
อืมใช่
ยังสามารถรักษาพื้นที่เอาไว้ได้
ค่ะ
คือถูกตีกระหน่ำรุมกระหน่ำแต่ก็ยังสามารถยืนหยัดอยู่ได้เพราะว่าผู้ที่ตนสนับสนุนเนี่ยชนะเลือกตั้ง
ค่ะ
สิ่งที่ต้องตามดูหลังจากนี้คือสสลูกหมีจะยังอยู่ประชาธิปัตย์ต่อไปหรือเปล่า นะแล้วก็การเลือกตั้งครั้งถัดไปเนี่ย
ค่ะ
คือสิ่งสำคัญเลย
ใช่
ที่อาจารย์ไตรรงค์บอกว่าเนี่ย ขออภัยอาจารย์ไตรรงค์บอกมากวนตีนพรรคร่วมด้วยกันเนี่ยเราดูสมรภูมิบัตร2ใบที่กำลังจะเกิดขึ้นสิ
<laughs> เลือกตั้งใหญ่อะเนาะ
เนี่ยอาจารย์ไตรรงค์พูดนะ
อันนั้นน่าจับตา
ปรากฏว่าวันนี้พลังประชารัฐเสียสสไป2คนนะ
ค่ะก็คือคุณสุพลฟองงามแล้วก็คุณสันติกีรนันท์นะคะทั้งคู่เป็นสสบัญชีรายชื่อจากพรรคพลังประชารัฐนะคะมีรายงานข่าวว่าคุณสุพลฟองงามเนี่ยได้ยื่นหนังสือถึงคุณชวนหลีกภัยมีผลตั้งแต่วันนี้นะคะลาออกจากสส ส่วนอีกคนหนึ่งถ้าไปดูในเขาเรียกว่าเป็นจดหมายนะคะ
ครับ
ลงวันที่วันนี้เลยค่ะ17มกราคมเรื่องขอลาออกข้าพเจ้านายสุพลฟองงามสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อหมายเลข430สังกัดพรรคพลังประชารัฐมีความประสงค์จะขอลาออกจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรมีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
แกเป็นบัญชีรายชื่อใช่ไหมฮะ
ใช่ก็เป็นปาร์ตี้ลิสต์
แล้วก็มีรายงานว่าคุณสันติกีรนันท์ด้วย
ใช่คนนี้ก็เป็นสสบัญชีรายชื่อพรรคพลังประชารัฐ
ครับ
ยื่นลาออกจากสมาชิกพรรคต่อนายทะเบียนพรรคการเมืองเท่ากับว่าขาดจากคุณสมบัติการเป็นสส
ครับ
แต่ก็มีรายงานข่าวว่าคุณสุพลเนี่ยจะไปสังกัดพรรคสร้างอนาคตไทยซึ่งจะเปิดตัวในวันที่19มกราคม ถ้าไปดูใน Facebook ของคุณอุตมะนะคะได้โพสต์แบนเนอร์นี้ค่ะก้าวต่อไปอุตมะสนธิรัตน์ สร้างอนาคตไทยไปด้วยกันพบกัน19มกราคมนี้ เราต้องรอดูนะวันนี้17ใช่ไหม18 19วันพุธนี่ค่ะ
ครับ เหรออ๋อคุณสุพลเนี่ยจะไปอยู่ พรรค
สร้างอนาคตไทย
สร้างอนาคตไทยก็คือพรรคของคุณธรรมะนี่แหละถูกไหม
ใช่ใช่คุณอุตมะคุณสนธิรัตน์
เพราะว่าคุณธรรมะแกโพสต์เนี่ยดูตอนท้ายที่โพสต์สิความหวังสร้างได้แฮชแท็กสร้างอนาคตไทยไง
คนก็เล็งว่าเนี่ยอันนี้ชื่อพรรคใหม่
โอ้ใช่แล้วไม่ต้องเดาแล้วดูแล้วไทยอย่างเงี้ย
เหรอฮะเหรอฮะ
ใช่ไหม โอ้แล้วจะมีใครไปอีกบ้างล่ะทีนี้
เขาบอกว่ามีหลายคนที่จะไปอยู่กับสี่กุมารอดีตสี่กุมาร
เหรอ สี่กุมาร <laughs> อดีตสี่กุมาร
<laughs> ค่ะ
โอ้โหเนี่ยแล้วบัตรเลือกตั้ง2ใบนะตั้งพรรคใหม่นะ
ใช่ ใช่
ใจไม่ถึงทำไม่ได้นะ
ใช่เพราะบัตรเลือกตั้งใหม่เนี่ยเขาบอกว่ามันจะเหมาะกับพรรคใหญ่ๆไง
นั่นน่ะสิ
ค่ะ
หรือจะไป ควบรวมกับพรรคอื่นๆด้วยหรือเปล่านะ
อ๋อแล้วเขาบอกว่า19มกราคมนี้มี big surprise
ฮะ
มี big surprise ด้วย
big surprise อะไรอีก
คุณอุตมะบอกว่า
โดนหวยกินแต่วันนี้แล้วจะมามีเซอร์ไพรส์อะไรอีก
คุณอุตมะบอกว่า19มกราคมนี้รอดูได้เลยนะคะมี big surprise แน่นอนอันนี้เรายังไม่ทราบเหมือนกัน
ครับ เอาถ้าไม่เซอร์ไพรส์นะต้องมีการลงโทษกันบ้างแหละ
ใช่ค่ะ
นะ